สวัสดีครับผมนายโนตี้โนสตาร์คราฟสองนะครับบังไหมหรือเปล่าไม่บังนะ วันนี้เนี่ยผมมาอยู่ที่บ้านของคนดังของเราคนหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า วันนี้มาพักผ่อนกันที่นี่ ประตูไม่ได้ปิดไว้นะฮะ แง้มไว้ ใครเอ่ย
โดนแม่งกดที
ใครเอ่ย
เฮ้ยผมหาเรื่องเหรอบ้านแม่งไม่เคยเชี่ยเลย
โอ้โห นี่ครับอยู่กับเลดอาคอนนะฮะ
เฮ้ยสภาพแบบว่านี่จะถ่ายเลยขอร้อง
เออขอสงสาร
แล้วนี่ใครครับ
ขอร้อง
แล้วนี่ใครฮะ
คือคนคงจะสงสารแล้วนะ
โอ้ทูแนกทูแนกโอ้ ดูบ้านนะฮะ
เพราะว่าบ้านไม่มีคนอยู่เนอะ
นี่บ้านใคร บ้าน ToONaC ใช่ไหม
เออสงสาร
บ้านทูแนกนะฮะ โอ้ นี่เป็นห้องครัวนะครับ เราจะไม่ขึ้นไปข้างบนนะครับ เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะฮะ
ดูหืม
โอ้ไหว้ก่อนนะครับ ไหว้ไหว้
สภาพเนาะ
แล้วนี่ โอ้ คอมพิวเตอร์ ToONaC คอมพิวเตอร์ ToONaC โอ้ มี เอ็ม เอส ไอ เครื่องหนึ่งนะฮะ เจ๋งจริงๆเลย
ก่อนจะถอดกางเกงนะอย่า
อันนี้อะไรนะฮะเนี่ย โอ้ ดู ดู gaming gear เรามาคุยกันถึง gaming gear ก่อนนะฮะ
จะคุยทำไม
ทูแนก ทูแนกมี gaming gear อะไรบ้างครับที่ใช้
นี่แค่นี้นี่นี่
นี่คืออะไรครับ นี่คืออะไร
Dead Adder
The Adder นะครับ ใช้นี่เป็นเมาส์ใช่ไหมแล้ว mouse pad คืออะไรครับ
เมาส์ เมาส์แพด อะไรไม่รู้
พูดดังหน่อยนะ เดี๋ยวไม่ได้ยินนะ
อะไรไม่รู้ครับสักอย่าง
อ๋อ ของ Razer เหมือนกัน
Razer หมดโกเลเอทัสนี่จากงาน
อ๋อ
ที่อะไรนะไทยแลนด์เกมโชว์ชอบเลยซื้อมาใช้
อ๋อ แล้วคีย์บอร์ดล่ะครับ
คีย์บอร์ดนี้เล่นชอบเล่นโน้ตบุ๊กก็เลยซื้อเป็นแบรนด์อาร์คซ่า
โคซ่า Razer เหมือนกัน
Razer หมดเลย
Razer ครบชุดเลย
หูฟังก็มี
หูฟัง อ่ะ
นี่แหละหูฟังก็
อ๋อ ที่วันนั้นโทรมาถามผม
โมเล่พลัส นั่นแหละโมเล่พลัส
เออ ดีไหม
ดีชอบติดใจ
เออโอเค แล้วแนะนำคอมหน่อยดีกว่า คอมเป็นไงบ้าง
คอมจี วี ครับงาน Thailand Game Show ตัวนี้สุดยอด
เออ
Ultra High ได้ไม่มีปัญหา
นี่ซื้อมา
ไม่ใช่ ได้มา <laughs> ได้มา
อ๋ออ๋อ โอเค แล้วหน้าจอล่ะครับ
หน้าจอ G View ครับ G View หมดทั้งเซต
โอ้ ของ G-View นี่เองนี่ฉะนั้นเนี่ย
นี่แล้ว
พอผมลงคลิปนี้เนี่ย G-View ก็จะติดต่อ ผมก็สามารถเรียกค่าโฆษณาจาก G-View ได้เลย
<laughs>
ไม่มีปัญหา แบบว่าของคุณทั้งเซตเลย แล้วก็เรียกไปเอ
ใช่แล้ว
อาร์ ซี Razer
ได้อาร์ ได้เลเซอร์ด้วย สปอนเซอร์ของอย่างเลย
โอเค แล้ว แล้วนี่อีกอันนึงอะไรครับเนี่ยที่ตั้งอยู่ตรงนี้
โน้ตบุ๊กอันนี้ ประวัติเลยครับเล่น StarCraft ได้เพราะเครื่องนี้นั่นเอง
ไหนเปิดเปิดขึ้นมาหน่อยครับพอดีมือเต็ม
เล่นได้ด้วยเหรอ
แน่นอนนี่สเปคพี่ดูสเปคเครื่องครับแรงกว่าคอมเครื่องนี้นะครับ
แรงเหรอ คือสภาพอุบาทมาก
สเปคเครื่องแรงกว่าคอมเครื่องนี้เหรอพี่บอกให้
อ้าว เดี๋ยวอย่างนี้เนี่ยก็ถ้าทาง G-View ได้ยินนะฮะ ทางฝั่ง ToONaC เนี่ยเชียร์ เอ็ม เอส ไอ มากกว่า G-View เองนะฮะ
เฮ้ยไม่ใช่ นี่ตอนซื้อมา
การพิจารณาถอนสปอนเซอร์เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่น่าคิดเหมือนกัน
ซื้อมา ซื้อมา ซื้อมาเพื่อเล่น StarCraft โดยเฉพาะ
โอ้จริงเหรอ แล้วสเปคเป็นไงบ้างครับบอกหน่อย
เองเล่นอย่างนี้เนี่ยนะ
นี่
ผมก็ได้อย่างเงี้ยแหละ
รู้สึกเหมือนต่อต่อให้
ไม่ให้ต่อพี่ก็ต้องไปใกล้ๆดีครับ
อ๋อเหรอโง่เองกู
<laughs> โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยกันนี้ก่อน
งง
อันนี้สเปคอะไรเนี่ย ตัวไหนครับเนี่ย จีเอ็กซ์
นี่ไง
หกสี่ศูนย์
เออหกสี่ศูนย์ Core ไอ ห้า สี่สามศูนย์ เอ็ม Radeon ห้าแปดห้าศูนย์
มองไม่เห็นเลยเลย
ห้าแปดห้าศูนย์ หนึ่งกิก
อ่า
ดี ดี อาร์ แรม สี่กิกโหเล่นสบาย
โหห้าแปดห้าศูนย์เลย สบายสบาย
Ultra High ได้
นี่อย่างนี้
ที่หมด
แล้วมีมีอะไรจะแนะนำไหมที่นี่
เอาน้ำเอาหมดที่ก่อนนะป่ะ
แล้ว ToONaC ปกตินอนไหน
เอามา
ToONaC นอนข้างบนใช่ไหมครับ
ข้างบนครับข้างบนนี่บ้านโดนรื้อหมดแล้วเพราะว่าทุกคนย้ายบ้านไปอยู่หาดใหญ่กันหนึ่งอาทิตย์
โอ
ก็เลยแบกของกันแล้วมาอายมากไหม
้ โหนี่คือที่ที่เลดอาคอนจะนอนคืนนี้นะฮะ อ๋อโอเคโอเคแล้วอินเทอร์เน็ตเป็นไงครับ แนะนำอินเทอร์เน็ตหน่อยเห็น stream ได้เผื่อเพื่อนๆอยาก stream กัน
เน็ตทรูธรรมดาครับถูกสุด
เน็ต ทรูธรรมดาถูกสุดหกร้อยบาทกี่เมกครับ
หกร้อยบาท ก็ถูกสุดอะเท่าไหร่ หกเมกมั้งหกเมกหกเมก
อ๋ออัพโหลด ห้าร้อย เค
ใช่เล่นกันสี่เครื่องเลยนะเล่นกันสี่คนไอ้สามคนพี่น้องเล่นกันสี่เครื่อง นี่นี่พี่ชายก็นั่งนี่พี่สาวอยู่บนห้องเล่นแม็ก
เออ อ๋อ
เออก็ผมก็นั่งเครื่องนี้บางทีก็แอบเล่นเฟซบุ๊กเครื่องนี้ไปด้วย
นี่คือสถานที่ที่ ToONaC นั่งเล่นเกม
นั่นแหละตอนนี้เปลี่ยนเป็นเลดอาคอนไปแล้วยึด
อ๋อ
ยึด
โอเค
คอมกูยึดเฉย
มีอะไรจะ
ไป เดี๋ยวพี่นั่งส่งแท็กซี่ เดี๋ยวพี่บอกแท็กซี่เอง
มีอ่ะมี
ชวนมาเล่นเกมไม่ใช่นะ
เล่นเล่นเล่น
มีมีอะไรจะพูดถึงแฟนๆทางบ้านบ้าง เพื่อนๆทางบ้านสิ
บอกว่า อายครับไม่ได้มาตอนนี้ครับอาย
ทำไม
ไม่เตรียมกันก่อนเลยครับ <laughs> อยู่ดีมาบ้าน
ถ่ายห้องนอนมาดิ
เละ โอ้ยห้องนอน
เผื่อจะเจอใครนอนอยู่
มันขึ้นไปข้างบนนะแย่
ไปดูเปล่าห้องนอนผมรับประกัน
อ้าวเป็นโบนัสเว้ยเฮ้ย
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
โบนัสแทร็ก
เฮ้ยห้องนอนผมเซอร์ไพรส์มาก
โอ้ToONaC ใจกว้างนะครับขอขออนุญาต
เฮ้ยไม่ใช่ นี่ถ้าแน็กเห็นนะซึ้งเลย
ซึ้งเลยมีแต่แน็กใช่ไหมแน็กนี่ใครครับ
เขา
แล้วToONaCที่บอกโสดนี่จะชี้แจงยังไงครับ
แต่เขาไม่เคยเห็น มานี่เขามาก่อนมาก่อน
อืมนี่อ่า
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
โอ้โหนี่คือห้องนอนToONaCนะฮะ
มานี่มานี่มานี่เซอร์ไพรส์อยู่นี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 ่
โอ้โ
โอ
นี่
ห
้
มีเขียน
แล้วเราเราถ่ายออกสื่อ YouTube
มีเขียนทุกอย่างว่าแบบทำอะไรมาไหนอันนี้
วันไหนไหนไหนคนไหนคนนี้คนนี้คนนี้ใช่ไหมอ๋อ
สองเดือนสามเดือน สามเดือน ถ้าเจ้าตัวเห็นนะซึ้งอ่ะ
ร้องไห้
นี่ก็เดี๋ยวเอาคลิปนี้ให้เขาดูเลยนี่นี่
ร้องเลย เออ
โอ้โห จะเห็นว่าToONaCเป็นคนแบบ กลับบ้านปุ๊บ เปิดเฟซแฟนของเขาแล้วก็กราบกราบสามครั้ง
เขียนก่อนเลย
ถึงบ้านแล้วครับ ถึงบ้านแล้วครับ เสร็จแล้ว
เออนั่นแหละ
เสร็จแล้วพอพอพอจะนอน พอเล่นเกมเสร็จ ก็กราบอีกสามครั้ง
ขึ้นมากาว
ถึงจะนอนแล้วครับ
เออ นั่นแหละ
ตื่นเช้าก็กราบอีกเรื่อง
กาวอีกแต่ก่อนแต่ก่อนเป็นพรมนะครับนี่เพิ่งทำได้มันสองอาทิตย์ทำพื้นใหืม่เพราะว่าแล้วปวก
อ ม ปลวกนะฮะ
ปวกกิน
ปลวกเอ้ย อะไรอย่างเงี้ย
ปวกกิน
อ๋อ นี่ก็คือห้องนอนToONaC นะฮะ
นี่ตรงนี้ด้วย
โอ้โห
อืมนั่นแหละ
โอ้สภาพกูนี่
เจ๋งมากเลยนะฮะ
อิจฉาพวกเองว่ะ
นี่บัณฑิตไฟแดง
จะลงคลิปด้วยสภาพ
คนเขาแต่งตัวนี้พี่เดี๋ยวพี่คนเดียว
โอเค
ก็กูจะไม่รู้ได้ไง ไม่มันจะถ่ายคลิป
ผมจะรู้ไหม แม่งอยู่ดีขอถ่าย
จะรู้ได้ยังไงวะ
โอเค
ขออนุญาตแต่งหน้าได้ไหมแล้วก็ถ่ายรอบ โหสภาพแบบ
อันนี้เปิดทิ้งไว้อย่างเงี้ยฮะเปิดทิ้งไว้อย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันปิด
โอเค
พอแล้ว
เราเรามีอะไรอีกหรือเปล่ามีมีอะไรจะบอกเพื่อนๆหรือเปล่า
หมดแล้วหมดแล้ว หมดหมดหมด
หมดใช่ไหมอ่าบอกลาเพื่อนๆกันหน่อยครับ
อายขายที่หน้าครับบ๊ายบาย
ไหนไหนเมื่อกี้ทำอะไรนะไหนทำอะไรนะ โอเคครับงั้นไปดีกว่านะสวัสดีครับ